ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็นเรื่องครับ และมันเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญครับที่ส่อเขาว่าจะมีการขยายผลเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าจู่ๆเนี่ยปรากฏภาพอย่างที่เรียนเอาไว้ครับ เป็นภาพถ่ายร่วมเฟรมครับหลายต่อหลายคนในจำนวนนี้ก็รวมทั้งนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ ร่วมเฟรมกับเบนสมิธครับเบนจามินมาเออร์เบอร์เกอร์นะครับ ซึ่งเป็นบุคคลที่ยังถูกตั้งข้อสงสัยจากผู้คนในสังคมรวมทั้งจากพรรคฝ่ายค้านโดยเฉพาะยิ่งพรรคประชาชนนะครับ นี่มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนำไปสู่เรื่องใหญ่เรื่องประเด็นสำคัญครับ ภาพที่ปรากฏเมื่อสักครู่นี้นะครับมันเป็นภาพที่เกิดขึ้นหลังจากที่นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินครับ เมื่อวานนี้ไปนำแถลงเรื่องของการอายึดทรัพย์เครือข่ายอาชญากรข้ามชาติครับ มันเกี่ยวพันกับหลายต่อหลายคนครับ ไล่เรียงกันตั้งแต่กรณีของเฉินจื้อนะครับกรณีของก๊กอาน ของยิมเลียกของเบนสมิธแต่รายชื่อทั้งหมดเหล่านี้ยังไม่ได้ถูกจับกุมนะครับเขาจับกุมเครือข่ายและนอมินีนะครับต้องย้ำตรงนี้นะครับ ระดับตัวใหญ่ยังจับไม่ได้นะครับ การยึดอายัดทรัพย์ เมื่อวานนี้รวมกันมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทซึ่งเยอะมากๆครับ ตัวนายกไป นำทีมในการแถลงร่วมกับบุคคลสำคัญในรัฐบาลและคนในแวดวงที่เกี่ยวข้องหลายต่อหลายคนครับ ตั้งแต่คุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดีอีครับ พันตำรวจโทยุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรม และยังมีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรครับ นี่นำทีมร่วมกันแถลงช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ที่สอบสวนกลางครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพ เป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นการเริ่มต้น action ในการเข้าไปดำเนินการเอาจริงเอาจังปราบปรามกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ เป็นภาพชุดแรกที่เราได้เห็นผลงานของรัฐบาลชุดนี้ครับรัฐบาลของคุณอนุทิน ที่ประกาศจุดยืนนะครับในการที่จะเดินหน้าดำเนินการเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ หลังจากที่มันมีคำถามใหญ่คำถามสำคัญมาตั้งแต่ต้นนะครับว่าตกลงรัฐบาลไทยจะเดินหน้าเอาจริงเอาจังกับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์และอาชญากรข้ามชาติเมื่อไหร่นะครับกี่โมง นี่มันเป็นคำถามที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด เนื่องจากว่าคนไทยเนี่ยตกเป็นเหยื่อกลุ่มแก๊งเหล่านี้ครับ เอาเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ คนไทยสูญเสียทรัพย์สินเงินทองนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทปีเดียวนะครับปีหกเจ็ด นี่เป็นข้อมูลจากกลุ่มพันธมิตรต่อต้านการหลอกลวงทั่วโลกหรือว่ากาซาครับ จี เอ เอส เอ นะครับ ตัวของนายกรัฐมนตรีครับคุณอนุทินชาญวีรกูล สิ่งที่เราได้เห็นครับบทบาทของท่านในช่วงที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นไปร่วมเวทีไปร่วมหารือไปร่วมพูดคุยครับไปประสานขอความร่วมมือในการที่จะปราบปรามนะครับ กลุ่มแก๊งอาชญากรข้ามชาติกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีเอเปกนะครับบนเวทีเอเปกนี่อยู่ที่เกาหลีใต้แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เวทีอาเซียนครับที่ประเทศมาเลเซีย นายกของเราได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐอเมริกา สีจิ้นผิงของจีน อีแจยองของเกาหลีใต้นะครับ กรณีของเกาหลีใต้เนี่ยเราได้เห็นการ take action คือเอาจริงเอาจังปรากฏภาพให้เห็นมีการตั้งทีมเฉพาะกิจทีมพิเศษครับบินไปที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เดินหน้าในการที่จะไปประสานความร่วมมือและจะลงไปดูในพื้นที่นะครับที่ถูกมองว่าเป็นปักหมุดนะครับสำหรับพื้นที่ศูนย์ปฏิบัติการ ขณะที่ของไทยครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีการยื่นเสนอนะครับในทำนองว่าจะขอเป็นเจ้าภาพในการจัดประชุมปราบสแกมเมอร์ เป็นความร่วมมือระดับนานาชาตินะครับ แต่เราก็ยังไม่เห็นผลในทางปฏิบัตินะครับ แต่อย่างไรก็ตาม การประกาศเดินหน้าเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มาตลอดของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทิน ที่ยืนยันหนักแน่นนะครับว่าหากเชื่อมโยงไปถึงใครต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่มีข้อละเว้นครับ แม้แต่ในการนำทีมแถลงเมื่อวานนี้นายกก็ย้ำคำนี้ครับ ซึ่งแน่นอน ช่วงที่มีการแถลง เรื่องนี้ มันนำไปสู่การปลุกเร้าให้ผู้คนโดยทั่วไปรู้สึกว่ารัฐบาลกำลังเดินหน้าเอาจริงเอาจัง สามารถที่จะสร้างคะแนนสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนนะครับ และยังสะท้อนจุดยืนที่ชัดเจนของทางรัฐบาลว่าเดินหน้าแน่ๆสำหรับเรื่องนี้ครับ คราวนี้เมื่อวานนี้นะครับในการแถลงยึดอายัดทรัพย์เนี่ยอย่างที่เรียนไว้ครับมันครอบคลุมไปถึงบรรดาบุคคลที่ถูกมองว่าอาจจะมีสีเทาๆดำๆนะครับ รวมแล้วเนี่ยแทบจะครบทุกคนครับที่ปรากฏอยู่ในข่าวคราวในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่าย้ำนะครับว่าเจ้าตัวยังไม่โดนนะครับ โดนเฉพาะตัวที่เป็นเครือข่ายนะครับหรือเป็นตัวแทนเท่านั้นเอง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของเฉินจื้อครับเฉินจื้อเนี่ยคงจะจำก็ได้ครับปริ้นกรุ๊ปหรือว่าปริ้นโฮลดิ้งกรุ๊ปครับ นี่เป็นกลุ่มธุรกิจเครือข่ายฉ้อโกงออนไลน์และค้ามนุษย์มีฐานปฏิบัติการใหญ่อยู่ในกัมพูชา และคงจะจำก็ได้ครับก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาและอังกฤษ มีการประกาศยึดอายัดทรัพย์ครับครั้งใหญ่เลย เฉพาะสหรัฐอเมริกานี่กระทรวงยุติธรรมเนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นการยึดทรัพย์ครั้งประวัติศาสตร์ เพราะว่าไปยึดบิตคอยน์ครับ รวมแล้วมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยไม่มากไม่น้อยครับ สี่ แสนแปดหมื่น ล้านบาทครับหน่วยเป็นล้านบาทครับ สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับปฏิบัติการของทางสหรัฐอเมริกา และนอกจากนี้ครับยังมีเรื่องของนอมินีหรือตัวแทนของคนไทยที่เมื่อสักครู่เราฟังชื่อไปครับก็คือนางสาวแตงไทย นี่เชื่อมโยงไปถึงลิมเยียกครับ ลิมเยียกก็เป็นที่รับรู้รับทราบกันดีเขาคือนักธุรกิจหลายพันล้าน และก็ยังเกี่ยวข้องนะครับเป็นบุคคลสำคัญใน บี ไอ ซี Bank ของกัมพูชา แล้วก็จำเชื่อมโยงไปถึงก๊กอาน ยังเชื่อมโยงไปถึงเบนสมิธ ก๊กอานนี่เป็นเจ้าของตึกหลายต่อหลายชั้นครับที่แม้แต่อดีตนายกทักษิณก็เคยพูดนะครับเรื่องชั้นยี่สิบ ยี่สิบห้านะครับตึกยี่สิบห้าชั้นนะครับ เบนสมิธ ซึ่งถูกมองว่าเป็นคนที่ใกล้ชิดกับทายาททางการเมืองผู้มีบารมีในกัมพูชาณปัจจุบัน กรณีของนางสาวแตงไทยที่ว่านี่ไม่น่าเชื่อครับ มีการถูกยึดอายัดทรัพย์หลายประเภททั้งอาคารที่ดินรถยนต์ทรัพย์สินต่างๆครับรวมแล้ว เก้าพันสองร้อย ล้านบาทครับเกือบเกือบ หนึ่งหมื่น ล้านบาทมหาศาลแค่ไหนคิดดูก็ก็แล้วกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับถ้าเราติดตามช่วงที่มีการแถลงเนี่ย ก็ถือว่านี่คือผลงานชิ้นโบแดงของทางรัฐบาล อย่างที่บอกครับเป็นการสะท้อนเห็นว่ารัฐบาลเดินหน้าเอาจริงเอาจังแน่นอนในทางปฏิบัติไม่ใช่แค่ตั้งท่าอย่างที่ถูกตั้งข้อสังเกตในช่วงที่ผ่านมาครับ แต่ว่าในอีกมุมหนึ่งครับ ก็ถือว่าเป็นการเข้าทางการออกโรงมา ของสสพรรคฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชน ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาก็มีสสตัวตึงหลายคนครับออกโรงมาเขย่ารัฐบาลในเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อวานนี้รังสิมันต์โรมออกมาอีกรอบหนึ่งครับ รังสิมันต์โรมเนี่ยออกมาเรียกร้องจี้ให้รัฐบาลนะครับดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจัง รวมทั้งให้ถอดร้อยธรรมนัสพรหมเผ่านะครับจากรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แม้ว่าตัวของร้อยธรรมนัสนะครับท่านออกโรงมาปฏิเสธยืนยันว่าไปเกี่ยวข้องกับกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์กลุ่มแก๊งมิตรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาหลายรอบแล้ว นะครับแต่คุณรังสิมันต์ก็ยังออกโรงมากระทุ้งอีกเมื่อวานนี้นะครับ ในระหว่างที่ผู้คนงุนงงสงสัยว่าตกลงจะเชื่อข้อมูลฝั่งไหนดีเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เพจชื่อดังครับ ซี เอส ไอ แอล เอ ครับ ออกโรงมาร่วม ในการเปิดเผยข้อมูลด้วยครับเมื่อวานนี้ขยับหลายรอบครับสำหรับ ซี เอส ไอ แอล เอ เริ่มต้นจากโพสต์ข้อความที่เห็นปรากฏบนจอนี่นะครับ โพสต์ข้อความจับตาให้ดี อายัดหมื่นล้านสแกมเมอร์เป็นของจริงหรือแค่ปาหี่ครับ เพราะการอายัดทรัพย์เท่ากับแค่ล็อกทรัพย์ไว้ชั่วคราวไม่ใช่เป็นการริบคืนให้กับเหยื่อ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่สืบเส้นทางเส้นเส้นทางเงินนะครับให้ครบทุกทอดหรือแกล้งโง่ ผู้สงสัยมีสิทธิ์ปลดอายัดทรัพย์นะครับแล้วก็ได้ทรัพย์กลับคืนครับ อันนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่หลายคนได้ติดตามการแถลงเมื่อวานนี้ครับ เพราะมีการระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับบอกว่าคำสั่งยึดและอายัดทรัพย์ดังกล่าว มีผลชั่วคราวไม่เกิน เก้าสิบ วันครับ ผู้ถูกยึดหรือผู้ที่เกี่ยวข้องสามารถยื่นคำร้องพร้อมแสดงหลักฐานที่มาของเงิน เพื่อที่จะขอให้มีการเพิกถอนการยึดอายัดทรัพย์ได้ครับ นี่คือสิ่งที่พ่วงอยู่ด้วยในระหว่างการแถลงเมื่อวานนี้นะครับ แต่อย่างที่เรียนเอาไว้ครับเรื่องนี้มันมาพลิกสุดขีดก็หลังจากการแถลงเสร็จสิ้นผ่านพ้นไปปรากฏว่าในโลกโซเชียลครับ มีการเผยแพร่ภาพที่เห็นอยู่นี่นะครับนะภาพที่เห็นเนี่ยปรากฏอยู่ในโลกออนไลน์อยู่ในโลกโซเชียลครับ เป็นภาพไม่ใช่เพียงแค่นายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลและคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งคนของพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นครับ ในเฟรมที่ปรากฏเนี่ยนะครับ มีบุคคลระดับบิ๊กระดับชื่อดังอีกหลายคนครับเอ่ยชื่อปั๊บร้องอ๋อทุกคนครับ เป็นบิ๊กทั้งในวงการทหารวงการตำรวจธุรกิจพลังงานรวมไปจนกระทั่งถึงสวชื่อดังบางคนก็อยู่ร่วมเฟรมด้วยครับ มันจะกลายเป็นที่มาที่เมื่อวานนี้คุณวิโรจน์ลักษณาอดิศรครับตัวตึงอีกคนหนึ่งของพรรคประชาชนเนี่ยออกโรงมาโพสต์ข้อความตั้งเป็นคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีและคุณเอกนิติครับบอกว่าควรจะต้องชี้แจงและอธิบายต่อสังคมครับ อย่างที่บอกครับนี่มันเป็นเรื่องครับ เป็นเรื่องใหญ่เรื่องร้อนครับใครจับลวกมือทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้เราได้เห็นนะครับการออกโรงมาชี้แจงปฏิเสธของคุณเอกนิตินะครับ ซึ่งก็เพิ่งจะเข้าสู่แวดวงการเมืองได้เพียงแค่สองเดือนครับโดนโดนเล่นงานเข้าไปแล้วครับ คุณเอกนิติเนี่ยแจกแจงบอกว่านี่เป็นภาพถ่ายเมื่อครั้งไปเป็นอาจารย์ในหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเมื่อประมาณห้าปีที่ผ่านมาครับ บอกว่าในงานเจอคนเยอะแยะมากมายก่ายกองครับรวมทั้งเบนสมิธก็อยู่ในนั้นด้วย ภาพที่ปรากฏว่ากำลังพูดคุยอยู่กับเบนสมิธเนี่ยเป็นภาพตอนที่เบนสมิธเข้ามาขอแลกนามบัตรครับ แต่หลังจากนั้นคุณเอกนิติยืนยันว่าไม่เคยติดต่อไม่เคยมีการพบปะพูดคุยกันอีกเลยนะครับ นี่คือคำอธิบายแจกแจงของคุณเอกนิติครับซึ่งก็คงจะต้องตั้งหลักกันพอสมควร แต่ว่าสิ่งที่มันสะท้อนให้เห็นนะครับก็คือว่า ในเชิงทางการเมืองเนี่ยนะครับ ในเชิงทางการเมือง นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นและจะมีผลสะเทือนไปถึงบุคคลที่ปรากฏในเฟรม รวมไปจนกระทั่งถึงเป็นประเด็นคำถามครับที่จะต้องมีการอธิบายแจกแจงจากบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ปรากฏอยู่ในเฟรม ซึ่งในจำนวนนี้ก็รวมทั้งนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลอยู่ด้วยครับ เพราะถ้าไปดูจากภาพเนี่ยมันเท่ากับคล้ายๆเป็นสิ่งที่ยืนยันอยู่ในทีครับว่าก็พอที่จะรู้จักมักคุ้นกันนะ เพราะนี่มันไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นจากคนทั่วไปเผอิญมาเจอ แล้วก็ไปขอถ่ายรูปคู่กับนายกหรือไปเซลฟี่กับนายกไม่ใช่ครับ นี่มันเป็นงานเฉพาะคนนอกไม่เกี่ยวข้องนะครับ แต่อย่างไรก็ตามครับตัวของนายกคุณอนุทินเองท่านก็ยังโชคดีครับและถือได้ว่ามีต้นทุนในเรื่องนี้อยู่ในระดับหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าตัวท่าน ไม่ลงนามเซ็นอนุมัติ การยื่นหนังสือขอเปลี่ยนแปลงสัญชาติจากกัมพูชาของเบนสมิธครับ มาถือสัญชาติไทย ซึ่งมีเอกสารของคุณเบนสมิธเนี่ย ยื่นเรื่องนี้เข้ามานะครับในช่วงเดือนกันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นคุณอนุทินท่านยังเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยครับตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐาต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลของคุณแพทองธารชินวัตร หนึ่งทับหนึ่งครับ แต่กระนั้นครับ นี่แหละคือสิ่งที่เป็นประเด็นสำคัญว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นมันไม่ใช่จุดจบครับ ยังไงเสียเรื่องนี้มันจะถูกจับตานับจากนี้ไปนะครับตั้งแต่วันนี้แหละ มันจะนำไปสู่ประเด็นคำถามนะครับว่าในเชิงทางการเมืองเนี่ยจะมีการหาทางออกกันอย่างไร จะมีการอธิบายหรือบางคนอาจจะบอกว่าเป็นการแก้ตัวหรือเปล่าอย่างไรนะครับ เพราะจริงๆแล้วเรื่องเกี่ยวข้องกับนโยบายปราบปรามแก๊งสแกมเมอร์ คงจะจำก็ได้ครับ ตอนที่รัฐมนตรีป้ายแดงดีอีเข้ามารับตำแหน่ง ตอนนั้นทำปืนลั่น บอกว่ามีกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์เสนอเงินเดือนให้เดือนละสี่สิบล้านสำหรับคนที่เกี่ยวข้อง จนถึงขณะนี้ครับยังไม่รู้เลยครับคนที่เสนอเนี่ยเป็นใครนะครับยังไม่รู้เลยครับ ตอนนี้ การแสดงออกถึงการเอาจริงเอาจังในการตั้งโต๊ะแถลงยึดอายัดทรัพย์เนี่ยนะครับรวมมูลค่าที่เป็นหมื่นล้านเนี่ยนะครับ แต่ดูเหมือนว่ามันกำลังเจอกับมุมแมลงที่มันกำลังย้อนกลับมาใส่ตัวอีกต่างหากครับ
ครับตอนนี้มีนักการเมืองอย่างน้อยสามคนแล้วที่มีรูปปรากฏคู่กับคุณเบนสมิธนะครับ
ที่จริงอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ครับ
ใช่ รู้สึกจะส่งผลเยอะทีเดียว ก็ต้องรอติดตามขอบคุณ
ใช่ครับ ยังมีคนในแวดวงบิ๊กทหารบิ๊กตำรวจนะฮะ
ครับ
บิ๊กธุรกิจ พลังงานด้วยนะครับ
ครับ
นี่รอดูรอดูครับ
ขอบคุณครับ พี่ประจักษ์ครับ
ครับ